ใครกันแน่ที่ทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญช้าล่ะเรื่องนี้กำลังจุดประกายความขัดแย้งทางการเมืองใหญ่โตในไทย มาดูกันว่าจะมีใครอยู่เบื้องหลังการถ่วงรัฐมนตรีภราดรปริศนานันทกุลจากพรรคภูมิใจไทยได้ออกมาโต้แย้งนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างตรงไปตรงมาโดยชี้ว่าการอ้างว่ากรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญทำงานช้าหรือโอกาสผ่านวาระที่สามน้อยอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเป้าหมายที่พรรคเพื่อไทยตั้งใจไว้หรือเปล่านี่คือจุดที่ควรหยุดคิดก่อนที่จะตัดสินแต่เฮ้ยอย่าตกใจไปรอฟ อังรายละเอียดก่อนนะ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดไปจริงๆแล้วเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญนั้นเสร็จสิ้นไปแล้วตั้งแต่สองสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์แรกผ่านไปอย่างราบรื่นแต่พอถึงสัปดาห์ที่สองก็มีบางอย่างที่พยายามแทรกแซงหากใครสนใจจริงๆลองไปดูบันทึกการประชุมดูสิผู้ที่ถกเถียงและพูดมากที่สุดเป็นใคร ภราดรไม่ได้ระบุชื่อตรงๆแต่บอกว่าพรรคภูมิใจไทยเองนั้นไม่มีใครขวางหรือถ่วงเลยพวกเรามีแต่ผลักดันและเสนอให้เปิดประชุมสมัยวิสามัญเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ทันเวลานี่คือคำชี้แจงที่ชัดเจนและน่าสนใจมากเพราะมันเผยให้เห็นว่าการเมืองไทยไม่ หนะได้ง่ายอย่างที่คิด ตอนแรกภราดรบอกว่าพรรคภูมิใจไทยอยากให้เปิดประชุมในเดือนพฤศจิกายนแต่ยอมรับว่ากรรมาธิการอาจไม่ทัน ดังนั้นจึงเลยไทม์ไลน์ใหม่หากต้องการเปิดสมัยวิสามัญเพื่อแก้รัฐธรรมนูญให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้ก็ต้องจัดในวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด ธันวาคมเท่านั้นเขาได้ประชุมและแจ้งไทม์ไลน์นี้กับทุกฝ่ายแล้วเพื่อให้ทุกคนเข้าใจและเตรียมพร้อม ขั้นตอนการเปิดประชุมสมัยวิสามัญก็ค่อนข้างซับซ้อนสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจการเมืองไทยนะครับให้ผมอธิบายแบบง่ายๆเลยประธานรัฐสภาจะต้องแจ้งนายกรัฐมนตรีเพื่อให้เปิดการประชุมแต่ก่อนถึงขั้นตอนนั้นต้องรอให้กมธ.หรือกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเสร็จก่อนเพราะถ้าไม่เสร็จก่อนวันที่ สิบสอง ธันวาคมซึ่งเป็นวันเปิดสมัยสามัญปกติก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะเปิดวิสามัญต่างหาก ดังนั้นกมธ.ควรทำให้เสร็จภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนหรือต้นเดือนธันวาคมจากนั้นจึงเสนอให้ประธานรัฐสภาติดต่อนายกเพื่อเปิดประชุมได้นี่เป็นกระบวนการที่สำคัญมากเพราะมันเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงกฎหมายสูงสุดของประเทศถ้าคุณเป็นนักเรียนหรือคนทั่วไปอาจเปรียบเทียบได้กับการประชุมฉุกเฉินเพื่อแก้ปัญหาใหญ่ในครอบครัวหรือองค์กรไม่รอช้าไม่ได้แต่ต้องเตรียมพร้อม โดยรวมแล้วภราดรมั่นใจว่าหากไม่มีใครพยายามเตะถ่วงหรือพูดเรื่องเดิมซ้ำๆรอบแล้วรอบเล่าการทำงานของกมธ.ก็จะเสร็จทันแน่นอนสองสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่จบเพราะมีการพูดเรื่องเก่าๆนี้เองซึ่งเป็นจุดที่อาจทำให้ใครๆก็คิดว่ามีความพยายามบางอย่างอยู่จริงๆหรือเปล่าแต่เฮ้ยนี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่างบางคนอาจเห็นว่าการถกเถียงเยอะๆเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยเพื่อให้ทุกมุมมองได้รับการพิจารณาแต่บางคนก็มองว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองเวลาถ้าคุณเห็นด้วยกับภราดรหรือไม่หรือคิดว่าพรรคเพื่อไทยมีเหตุผลในการ ชะลอแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิครับ เมื่อถามถึงการประชุมวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่จะลงมติเรื่ององค์กรในการจัดทำรัฐธรรมนูญภราดรเชื่อว่าจะทำให้จบภายในสัปดาห์นั้นเพื่อให้ทุกอย่างเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่นนี่คือข่าวที่น่าสนใจมากเพราะมันอาจกำหนดอนาคตของรัฐธรรมนูญไทยถ้าคุณเป็นคนที่ติดตามข่าวการเมืองไทยอย่าพลาดติดตามต่อไปนะครับและอย่าลืมตอบคำถามข้างบนเพื่อจุดประกายการสนทนา